ยี่สิบกว่าตัวก็ตัดประมาณวัวที่คอกลุงด้วย นั่งไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ เนี่ยนั่ง
เป็นลงตรงนู้นเนาะเดี๋ยวไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
อ่า ได้ได้
แล้วมันจะมาด้วยไม่ทัน
ออกแล้วด้วยเหอะ
อืม
<laughs> ให้ลูกตัวเมียซะด้วย
สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชม แปลงหญ้าของลุงวิเชียรนะครับ ที่ตำบลม่วงคันอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับผม พอดี จะมาดูวิธีการตัดหญ้าของลุงกันนะครับ ว่า ลุงเขาใช้อะไรตัด แล้วก็มีวิธีการขนไปให้วัวกินยังไงเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็สาธิตเลยนะลุงเนาะ ก็ลุงก็ตัดคนเดียว ใช้เวลานานไหมครับลุง
ไม่นาน
ไม่นานเนาะ
<laughs>
เมื่อกี้มาไม่ทัน
ตัด ตัดจริงๆก็สิบกว่านาทีก็เสร็จแล้ว
มาเมื่อกี้มาไม่ทันเนาะเต็มจะเต็มรถแล้ว อันนี้เมื่อคืนฝนตกนะครับ
<laughs>
ไม่ใช่เมื่อคืนเนาะเช้ามืดเช้ามืด
ชามืดชามืด
ตกหนักใช้ได้น้ำขังเลย แต่ขังประมาณนี้ไม่ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่ถึงกับตาย
ไม่ถึงกับตาย
แต่ถ้าท่วมเยอะก็เน่าเหมือนกัน ต้องกี่วันถึงจะเน่าครับ นานไหม
นานเป็นครึ่งเดือน
อืม
นี่มันก็ท่วมท่วมไปสี่ห้าวัน
โอ้ถ้าไม่กี่วันไม่เป็นไรแต่ถ้าถ้าครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งอะมีโอกาสเน่า
ไม่เป็นไร อ่า
ก็ เนี่ยครับตัดไปอันนี้ตัดนานยังลุง
น่ะนี่ตัดได้สองสามวัน
สองสามวันเนาะ เดี๋ยวเริ่มแตกใหม่แล้ว
<laughs> ตัดให้ดูหน่อย
อ่าเดี๋ยวลุงเขาจะโชว์เนี่ยใช้อะไรตัดนี่นี่รถที่เราเคยถ่ายมานะรถ รถเขาเรียกรถอะไรนะรถไถรถ
<laughs>
รถขุบอเนกประสงค์
เขาเล่นแจ๊
อ่านี่ใช้ตัดนี้
เขาเล่นแจ๊
เครื่องตัดหญ้า ใบมีดใช้เป็นตัวเดี๋ยว เขาเรียกอะไรนะลุงแบบนี้
ใบตัดหญ้า
ใบตัดหญ้าโดยตรงเลย
อ่า
ติดกับเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายข้างนี่มาเมื่อกี้ลุงเขาตัดจะเต็มเลย <laughs> มาไม่ทัน เดี๋ยวลุงเขาจะสาธิตให้ดูนิดนึงครับว่า ตัดแบบไหน
ตัดง่าย เดี๋ยวไปไม่หมด
<laughs> อันนี้ลุงเขาตัดให้ดูครับ นี่ก็ขึ้นไปเกือบเต็มรถแล้ว ตัดคนเดียวนะครับเนี่ย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงลุงเนาะ
ไม่ถึงแล้ว ตัดจริงๆอ่ะสิบแปดนาที
สิบแปดนาที แล้วก็ขนด้วยอะไรด้วยเนาะ นี่ลุงเขาทำคนเดียวนะครับ ลุงอายุเท่าไหร่นะลุง
หกสิบสอง
หกสิบสอง <laughs> ถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยเนาะ
<laughs>
เนี่ยตัดเป็นกองนี้เนาะ แล้วก็ใช้ซ่อม เขาเรียกอะไรนะ
พลั่วพลั่ว
<laughs> พลั่วพลั่ว
บ้านนี้เขาเรียกพลั่ว
พลั่วพลั่ว
แต่ที่อื่นเขาเรียกไงไม่รู้
สามงามสามงามอ่าพลั่วสามงาม
<laughs>
เนี่ยทิมทิมทิมแล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับ แต่เห็นลุงเห็นลุงบอกว่าฝนมันตกเนาะก็เลยตัดยากหน่อย
ง่าย
มันล้ม ในวิธีการนะครับ นี่ลุงเขาหกสิบกว่าแล้วยังทำได้สบายเลยครับผม
<laughs>
วัวลุงก็กี่ตัวลุงนี้เดี๋ยวอัพไปอัปเดตให้ดูที่คอกเนาะ
ยี่สิบกว่าตัว
ตอนนี้เหลือยี่สิบเนาะ
อ่า
เพราะว่าเมื่อกี้คุยกันลุงบอกว่าปล่อยไปแล้ว ประมาณห้าแม่ ห้าแม่ท้อง ยี่สิบกว่าตัวก็ตัดประมาณ อย่างน้อยก็วันละรอบลุงเนาะ เดี๋ยวไปดูแปลงหญ้าที่บ้านเนอะเมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามันก็เขียวนะลุงเนาะ แต่ไม่ได้ปล่อยเข้าไป ได้ปล่อยไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยครับ เนี่ยเสร็จแล้ว
เนี่ยเสร็จแล้วครับ
<laughs>
เนี่ยถ่ายไปถึงห้านาทีแล้ว <laughs> นี่คุยกันด้วยแล้วก็มาตัดตัดแป๊บเดียวเองนะ ก็จะเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ เศษหญ้า อ๋อคือถ้าไม่โดนผมจะตั้งดีกว่านี้ลุงเนาะ อันนี้ประมาณกี่วันครับเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวัน
พอพรุ่งนี้เราจะต้องเอาไว้มั่งเอาไว้ให้มันให้มันแตก
อืม เนี่ยครับ สูงใช้ได้เลย
นี่กำลังตัด
อันนี้เดี๋ยวนะ จากตอที่ตัดมาเที่ยวก่อนประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าวันเนาะ
อ่า
ไม่ถึงสามสิบเนาะ
มันก็
โอ้ยเกินสามสิบเซนสี่สิบเซนได้เนี่ย เนี่ยครับเป็นรอยตัดนะ
มันเป็นที่เราใส่ปุ๋ย
ก็ยูเรียเหมือนเดิม
ยูเรีย ถ้าเราใส่ปุ๋ยไวมันก็ได้ไหว
แล้วมีคนมาซื้อไหมครับช่วงนี้
โอ้โหแย่งกันเลยไม่มีไม่ขายไม่ได้
เราก็เอาไว้ให้ลูกวัวเราด้วย
อ่า ตอนนี้ครับถ้าพูดถึงว่าน่ารักเดี๋ยวโห งานละห้าร้อยไม่ต้องไม่ต้องกลัวแย่งกัน
เงินละห้าร้อยนี่คือเขาตัดเองเนาะ
ตัดเอง
เราแค่แบ่งที่ให้เขาตัด นี่เป็นรอยที่ตัดไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ของลุงก็ห้าไร่เนาะ
ห้าไร่
ห้าไร่ ไปเดี๋ยวเราจะ ไปดู ตามลุงไปดูว่า หลังจากตัดเสร็จแล้ว เขาเข็นไปไปทิ้งไว้เลยลุงเนาะที่ที่คอกเนาะ
ก็ไปจอดไว้
อ่าเดี๋ยวไปดูครับผมเดี๋ยวไปอัปเดตวัวที่คอกลุงด้วย นั่งไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ เนี่ยนั่ง
เป็นลงตรงนู้นเนาะเดี๋ยวไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
อ๋อ ได้ได้
แล้วเราจะมาด้วยไม่ทัน แล้วก็ ไปรอที่ลุงเขาตัดไปแล้วนะครับ นี่ผมตัดแล้วนะ หน้าฝนขึ้นไหวเนาะ ไปแล้วครับลุงไปแล้วเราตามลุงที่บ้านครับผม ไปแล้ว นี่ลากมาถึงบ้านแล้วนะครับ เอาให้ตอนเช้านะลุงเนาะ
เช้าเช้า
เพราะวันนี้วันนี้วันนี้ตัดให้รอบนึงแล้ว
วันนี้ต้องมาเลอะแล้ว
อ๋อสองแค่เรื่องแล้ว
ร้อน
อันนี้ก็คือมาถึงบ้านคือลากไว้ไว้ตรงไหนตรงนู้นเนอะหรือตรงนี้
ก็ไว้เนี่ย
เอาไว้นี่
เช้าก็ให้กิน
เอาให้ให้ตรงไหนที่ที่คอกหรือที่ที่แปลงอ๋อตรงนู้นนะไปเดินไปดูแปลงหญ้าไป
นู่นนู่น นู่นนู่น
อันนี้อีกแปลงนึงนะที่เคยมาถ่ายนะ ที่
ทีนี้ไม่
ที่แปลงที่ติดกับบ้าน
ทีนี้ไม่ค่อยได้ตัดเอาไว้เลี้ยง
อันนี้เอาไว้ปล่อยเนาะ
อืม
ตอนนั้นมามันไม่ค่อยโตนี่มีฝนมีอะไรก็โตขึ้นเยอะเลยเนี่ย
โตโต
มีสองสองที่แบ่งเนาะเป็นแบ่งสองล็อก
อ่า ทีนี้ห้าไร่นี่เอาไว้กินเนี่ย
ห้าไร่กับห้าไร่ อันนี้ตอนเช้าลุงก็จะลากหญ้าไปไว้ตรงนี้
ก็เลยฮะ
นะครับเทรลเลอร์ที่ว่าตรงนู้น
อ่า
อ๋อลุงมีเทรลเลอร์เปลี่ยนอยู่สองสามอันเนาะ
โอ้โห หลายอันเลย
อันนี้ค่าต่อแพงไหมลุงเทรลเลอร์เนี่ย
ฮะ นี่ต่อเอง
อ๋อต่อเองเลย ก็จะประหยัดตังค์ลงไปอีกนะครับไม่ต้องจ้างเขา
ต่อเองก็ก็ค่ากินค่าอยู่คันนึงก็สี่ห้าพัน
นี่ครับเป็นบรรยากาศ
เนี่ย
แปลงหญ้าที่ลุงเอาไว้ใช้ให้ให้วัวกินเนาะ
อ่านี่นี่เอาไว้เอาไว้เลอให้กินปล่อยๆกิน
เอาไว้ปล่อย แล้วก็มีเทรลเลอร์หญ้าตรงนู้นน่ะที่เราตัดเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้
อ่า นั่นแหละ เราไม่ได้กินเหมือนคนอื่นเราเรามีละอาทุก นั่นทะเลมีหลายตัว
คือพอหมดแล้วก็เราเอาคันใหม่มาเปลี่ยน
อ่า
ที่เราตัดมาเมื่อกี้เนาะ
ก็ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไอ้คันนั้นมาทิ้งนี่ก็ไอ้นี่ไป
ตัดตอนเช้า เตรียมไว้เลย
เตรียมมาเลย
คือ ข้อได้เปรียบของการที่มีที่เยอะก็อย่างเงี้ยเนาะเราปลูกหญ้า
อ่า
คือไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีหญ้ากิน
ใช่ยาเยอะ
ส่วนใหญ่เป็นหญ้าสดเนาะลุงเนาะฟางไม่ค่อยได้ให้ไหมให้ไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยกินครับ
โอ้ฟางก็ไม่ค่อยกิน
ฟางนี่ซื้อร้อยก้อนนี่ ไม่กิน
อืม ดูบรรยากาศ
เพราะหญ้าเรามันเยอะ ก็โน่นที่เราไปอย่างนู้นแล้วก็นั่นที่ร่วงอีก
นี่นะครับต่อกันเนี่ยนะ
นั่นก็เลี้ยงได้งาน
อันนี้รั้วที่ลุงล้อมไว้
อันนี้เช่าเขาไว้
เอาตรงนี้เช่าเนาะ
อ่าเช่าไว้ขังวัว
อืม ไอ้ที่ไอ้เสาเสาไอ้ลวดหนามอะ
เราล้อม
เราล้อมเอง
อ่าล้อม
พื้นที่กี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้แหละ สองไร่ฟ้า
สองไร่กว่าๆเนาะ แต่เราล้อมด้านเดียวเนาะ
ก็ล้อมเนี่ยไปเนี่ยตลอดไป
ล้อมฝั่งนี้แล้วก็อันนี้ใช้ไฟฟ้าเอา
อ้าวนี่ไฟฟ้าช็อต
ตีว่าหนึ่งสองสองสองด้านเนาะ
อ่า
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับลุงที่ทำทำทำรั้วเนี่ย
อยู่นี่แหละ
ครับ อันนี้หนึ่งสองสองด้านนะตีว่าสองด้านเนี่ยประมาณ
สอง ด้าน หมดไป หมื่นประมาณหมื่นแปด
หมื่นแปดเนาะเสาด้วยแล้วก็ลวดหนามด้วย
อ่า ค่าจ้างล้อมด้วยอะไรด้วย
อ๋อค่าจ้างด้วยแต่ลุงเขาใส่ทีนะครับกี่เส้นครับเนี่ย
ห้าเส้น
ห้าเส้นเนาะ สามเส้นอยู่ไหม
อยู่
สามเส้นก็อยู่เนาะ
อ่านี่จะของที่เขาให้ล้อมอย่างนี้ เพื่อต่อไปเขา
อืม
จะทำอะไรก็เขาก็ทำนี่
คือกันกันคนกันอะไรได้ด้วย
อ่านี่เราเช่าเขา
อืม ก็ตีว่าเดี๋ยวนะ สองด้านเนาะ
อืม
หมื่นกว่าถ้าถ้าล้อมหมดก็ประมาณสี่ห้าหมื่น
ประมาณถ้าล้อมก็ประมาณสามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่น จะแพงค่าเสา ไอ้ลวดหนามไม่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
แต่ก็สูงนะลุงใช้ สอง
ก็เขา เจ้าของเขาให้ล้อมระยะยาวเพื่อเขามาอยู่นี่บ้านเขา
สองเมตร อ๋อ ไปลุงเราไปดูอีกแปลงนึงครับผมแปลงนี้ก็คือยังไม่ได้ปล่อยเข้า
ก็ปล่อยมันก็ไม่ค่อยกินเนื้อยามันเยอะ โอ้โหก็ย่ามจังเลยอะ
กินทั้งวัน
<laughs>
อย่างนี้ดีครับหญ้าแลกเนื้อ
กินกินไม่ชนะแล้ว
เพราะเราไม่ได้ขุนให้มัน
อ่า
อ้วนเพราะเราไม่ได้ประกวดเนาะ
ใช่
เราเอาเลี้ยงเอาลูก
อ่าเราเราไม่ได้งัวประกวด
เนี่ยลุงเขาเลี้ยงแค่ไม่กี่คนเองนะครับใช้คนวัน สองสามคนนะลุงเนาะ
อืม
หลักๆเลยเพราะลุงเขามีงานประจำด้วย งานเจาะบาดาลด้วย อันนี้ก็เป็นงานเสริมไป ไม่รู้อันไหนเสริมอันไหนหลักเนาะ
อันนี้เสริม
<laughs> อันนี้เสริม เผลอๆก็เป็นอาชีพหลักได้เนี่ย
แล้วก็อย่างว่าผมก็เลี้ยงมาก็ยี่สิบปีแล้วนะ
ครับ ใครมีที่มีอะไรก็น่าสนใจน่าทำไว้นะ
นี่ก็ซื้อน้องชายไว้เลี้ยงงัว
อืมนี่ก็ปลูกเพิ่มปลูกหญ้าเพิ่ม
อ่า นี่ซื้อไว้
แปลงนี้นะครับลุงเขาเปิดปลูกหญ้าเพิ่ม
ซื้อไว้ไล่ นี่ไว้ ไว้เลี้ยง
ไม่ได้ตัดเนาะ
ก็เคยตัดน้องกันตัดโน่นพอดู
ปล่อยลงเลย แต่ถ้ายาว
มันยาวไว้นะเนี้ย
ถ้ายาวมากก็ต้องตัด
ต้องตัด ไม่งั้นเดี๋ยวมันต้องพามันก็ไม่กิน
นี่ครับ แพงโกล่าปลูกไว้ครั้งเดียวนะ คอยใส่ปุ๋ยคอยให้น้ำ ถ้าหน้าฝนยิ่งสบายเลย แต่ข้อดีของลุงก็คือเนี่ยมีคลองนี้เนาะ เนี่ยมีคลอง
มี
เอาไว้เอาน้ำเข้ามาแล้วก็อัดเข้าไปเลย
อ่าเอาไว้อัดแล้วให้งัวกินแรง
ลุงเขาปลูกบัวด้วยนะครับบรรยากาศดี มีบัวด้วย ตัวนี้ห้าไร่เนาะ
ๆหาอะไร
ห้าไร่ แล้วก็เช่าเขาอีกข้างบนอีก ตอนนั้นสองกี่ไร่นะสองไร่สองไร่กว่าสองสามไร่
สองสองไร่กว่า
ตีว่าห้าเจ็ดแปดตีว่าแปด ตรงนี้ที่ซื้อมาอีกไร่เก้า
อ่า
ตีว่าเกือบสิบไร่เนาะ ใช้ได้เลยครับผม เลี้ยงวัวต้นน้ำ แล้วก็ถ้ามีแปลงหญ้าก็สบายหน่อย
ครับ
ไม่เดือดร้อนเพราะลุงเขาบอกว่าแทบไม่ได้ไม่ไม่แทบไม่ได้ใช้ฟางเลย
ก็มันไม่กิน
ถ้าถ้าฝนตกหนักๆนะครับลุง
ก็ไม่ต้องรักกันโน่นมันโคตร โน่นก็ยาวเป็นฟูก
อืม
<laughs>
อ๋อที่ไหนครับที่
โน่นอ่ะที่ร่วงของสิบอะไร
อ๋อ
มันเป็นเป็นเป็นโคตรอยู่
อ๋อมันจะมีเนินอยู่
อ่า โน่นเขาก็ให้เราดูแลอยู่ปลูกต้นมากรักไม้
เราเอา อืม ไปลุงเราไปดูวัวดีกว่าดูวัว
มันก็ดีเลี้ยงวัวพูดถามว่าดีมันมันก็ดีแต่มันก็มีจุด ก็จุดเหนื่อยมั่งเหมือนกันนะ
พอดีเราจะถามเลยว่าเลี้ยงมันมีปัญหาอะไรไหมลุงนี่เจ้าเพชรนะผม อันนี้ลูกที่เกิดในลูกเจ้าเพชรนะครับลูกที่เกิดในคอก จะกินกล้วยไม่ใช่อะไรที่เห็นเนี่ยจะกินกล้วยนี่ลูกเจ้าเพชรครับ หนาใช้ได้เลยอ่ะ
อ่าปึ๊กเลยไหมล่ะ
อันนี้ได้ได้ทำเข่าไหมครับ
นี่เขาว่าไว้
พ่อมัน พ่อมันพ่อมัน ใหญ่หนาบึกเลยดูดิดูคอดิ
เขาดูให้ลูกมันละ
ดูคอดูหลังมันได้นะ
อ่า
นี่ได้ให้ดูหลังมัน
เดี๋ยวลูกมันนี่จะปึ๊กเลย
อืมนี่ลูก เพราะว่าส่วนหนึ่งคือมันได้ได้โครงของแม่เนาะแม่เป็นโครง
อ่า ใช่
ลูกกระทบ เอ่ออินโดบราซิลมันจะสูงใหญ่หน่อย พ่อมันก็ใหญ่อยู่แล้วครับเนี่ย ดูมันมองมันมองมันขึ้นใส่ได้ <laughs> ต้องหลบหลบเลย ขึ้นขึ้นใส่แล้ว
นั่นน่ะ